มื้อนี้จะลาบปลากายเด้อจ้า ปลากาย ปลากายที่เหลือจากขูดไว้มื้อนั้นแหละจ้ะ อันที่เฮ็ดทอดมันน่ะนะมันเหลือ จักสิกินหยังเนาะ มันแซ่บมันแซ่บกว่าเนื้อเนื้อหมูเด้อจ้ะปลากายแหม นกบ่มักกินหมู ถ้าเป็นพวก เนื้อปงเนื้อปลานกก็มักอยู่ ใส่ใบมะกรูดลงไปแหน่เด้อจ้ะ ใบมะกรูดลงไปนำ ให้มันหอม มันสิบ่ได้คาว เทน้ำออกแล้วเด้อจ้ะ สุกแล้ว ลวกโดนบ่ได้เด้อจ้ะ ลวกโดนบ่ได้ ใส่ข้าวคั่ว พริกป่นเด้อจ้ะ โอ้ ใส่หลายมันสิเผ็ด ได้หลายอยู่เนาะจ้ะเนาะ ถ้าเป็นเนื้อหมูก็ครึ่งโลพู้นแหละนี่ ชิมดูก่อน อืม แซ่บแล้วจ้ะ แซ่บแล้วก็ใส่ผักเด้อ ต้นหอมผักชี ไปจ้ะ เดี๋ยวไปกินกันเลยจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
อันก็แล้วแล้วเด้อจ้าเด้อลาบปลากายเด้อจ้า ลาบปลากาย เขาแรงเด้อจ้าเด้อเพราะว่านกบ่ได้มีเวลาเฮ็ดคลิป ถ้าว่ากรีดยางนกก็เคยบอกแล้วเนาะจ้ะเนาะว่า ถ้ากรีดยางมันสิบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดคลิปบ่ได้หายไปไสดอกเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้า ขอบคุณอีหลีเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลย มีแต่พ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนเลยเด้อจ้า มาเด้อจ้าเด้อมากินนำกันนะจ้าก่อนสิไปกินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้นกนำนะจ้า มาจ้ามากินนำกันจ้ากดสิได้กินเนาะจ้าเนาะ โอ้ยมาถ่ายในห้องนะจ้าข้างนอกมันเสียงดัง เลยถ่ายในห้อง ลูกชายกับกวนจ้ะ บ่ได้ถ่ายแบบสงบสุขดอกจ้ะ ลูกกวนผด มาจ้ามากินนำกันอย่าเว้าหลายนะจ๊ะเนาะ เป็นคนบ่มักเว้าหลาย คืนนี้ก็กรีดคือเก่าแหละจ้ะคืนนี้ มื้อนี้ก็สิไปไวแน่ เที่ยงคืน บ่ได้มีเวลานอนหรอกจ้ะ กลางคืนก็ได้นอนอยู่ ได้นอนตอนเที่ยงเอ้ย ตอนบ่าย ตื่นสามโมง สามโมงแล้วก็มาเฮ็ดกับข้าวกินนี่จ้ะ ลงคลิปมืดแน่มื้อนี้ มาละอุ้ยแซ่บว่ะเกด ลาบปลากาย อืม ฮ้อน ฝนกะลิน ฝนกะลินอยู่หมดมื้อมื้อนี้
ไม่ให้มาหรอ
อืม กินง่ายๆเนาะจ้ะนกเป็นคนกินง่ายอยู่แล้ว อืม หอมๆนะจ๊ะ อืม เพราะว่ามันแก้หวัดตัวหอมๆ แม่นบ่ อืม อืม ฮ้อนเอาครับ เอาอีกไหม น้องเกดเพิ่นบ่อยู่นำแหละ เพิ่นเพิ่งมาตอนที่ อันนี้ตอนที่เฮ็ดแล้ว เพิ่นเบิ่งน้องให้ น้องก็แอวโพดจ้ะบ่ได้ ได้ถ่ายแบบ อันนี้ได้ เพราะว่าเราก็มีงานเนาะบ่ว่าบ่ได้อยู่ซื่อ เฮ็ดงานนำเลี้ยงลูกนำ ไผบ่เป็นนกบ่เข้าใจดอกจ้ะ อร่อยไหม
ไม่อร่อยไหม
อืม สุดยอด มาละ เป็นยาเลยจ้ะมาละ
ไม่อยู่นะ
กินอีกนะ อืม
แล้วกินข้าวเหนียวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
อืม
เพราะว่าเจ๊กินข้าวเหนียวเจ๊จุก
ไอ้ไง เกดนั่งมึงแม่กินเลย หิวข้าวแม่นบ่ได้กินข้าวเที่ยงไหมจ้ะ โอ้มื้อนี้นกยังบ่ทันได้กินข้าว แม่นมื้อนี้ยังบ่ทันได้กินข้าว
ตั้งแต่เช้า
กินแต่ขนมปัง สองก้อน ข้าวเช้าเลย เจ็ดมือ เอาล่ะจ้ะคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะจ้ะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้นกกับลูกสามด้วยจ้า จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่น้องเบิ่งนะจ้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายค่ะ